ต้องต้องอมทุกคำไหม
มันก็ต้องปะงั้นแตกปากดีกว่าผู้ชายมีความสุขด้วย
ยังไงก็ไม่ร้อง
แล้วถ้าสมมติตัดตัดตัดเครื่องท้องไป
มันก็คงอุ่นๆนะเออสิ
เอาดูชมกันหน่อยดูชมกันหน่อย
อ่าใช่ค่ะ
เพราะว่ามันสุดอ่ะ ผู้ชายก็ต้องสุดปะ
อ่า
แตกในอุ่นจัง
ส่วนใหญ่เรากินหรือเราบ้วนทิ้ง
กินเลยค่ะ
กิน
รายการนี้อาจมีภาพเสียง เนื้อหา ไร้สาระ รุนแรง ทะลึ่ง ลามก ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ห้ามแอบดูคนเดียวเด็ดขาด
ควรเรียกพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองมาให้คำแนะนำที่สำคัญเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโตนะครับ
ซันด้าค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแซนดี้แซนด้า
แซนดี้ซันด้าซันด้า
โหทำไม
เฮ้ยเรื่องเล่นอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวก่อนทำไมทำไมที่รักดีดมากเลยวันนี้
ว้าวได้เกิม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 เออ
เกือบเกือบตอนนี้ตอนนี้เมาหรือยัง
แมวแล้วเมาแล้ว
แมวแล้วเมาแล้วด้วยอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนที่รัก
ตอนนี้เราอยู่ร้านเสือเอกมัยค่ะ
นี่ ร้านเสือเอกมัยนะเป็นร้านนั่งชิลนะฮะดนตรีเพราะอาหารอร่อยแล้วก็เบียร์ที่นี่อร่อยกว่าที่อื่น
ว้าว อ่ะ ใช่แล้วอ่ะมันหล่อที่เป็นยังไง
เออไม่รู้เหมือนกันแหละ
เออ
อ่ะในทำท่าเสือเสือทำไง
ว้าวฝากบอกเสือเสือทุกคนนะคะว่าอย่าคิดว่าตัวเองเจ๋งนะคะเพราะว่าเสือสมิงก็น่ากลัวจ้า
แล้ว
ว้าว
ไอ้เสือหรือแมวแยกไม่ถูกแล้วอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะเรามาที่ร้านเสือเอกมัยเพราะว่าวันนี้นะฮะเรามีสายข่าวรายงานมาว่าสาวๆที่ร้านนี้สวยมาก
ว่า ว้า
เออสำหรับวันนี้นะฮะเรามีคำถามจะมาถามสาวๆที่ร้านเสือเอกมัยผมเนี่ยอยากรู้มากเลยนะฮะว่าถ้าสมมุติสาวๆเขาเลือกได้ระหว่างแตกปากกับแตกในสาวๆเขาจะเลือกอะไรเออ
เอ อแต่งนอกอุ่นใจแต่งในอุ่นจัง
มันไม่เกี่ยวกับแตกนอกเลยที่ <laughs> สำหรับใครเข้ามาดูนะตอนนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ก็แชร์กด subscribe ไปเยอะๆเลยค่ะ
แล้วก็มีคนถามว่าเฮ้ย YouTube zandyzanda ทำไมไม่ลงคลิปเลย
ปกติลงทุกวันทำไมเดี๋ยวนี้แบบไม่หายไปอะไรอย่างงี้ถึงคิดถึง
ใช่ เราไปทำอีกช่องหนึ่ง
ตอนนี้นะคะติดตามชม zandyzanda ได้ที่ zandyzanda วี สองจ้าลงคลิปเหมือนเดิมทุกวันเหมือนเดิมแซ่บกว่าเดิมจ้า
โอเคนะใครดูตอนนี้ฮะ
อ่ะ
ขอร้องนะเขาไปกดติดตามไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะมีคลิปลงเรื่อยๆเกือบทุกวันแน่นอนนะอ่ะสำหรับตอนนี้เนี่ยผมพร้อมแล้วนะเดี๋ยวไปเดินล่าสาวๆกัน
ค่ะ
อยากรู้ว่าเสือสมิงที่นี่น่าจะสวยขนาดไหนตามดูเลยดีกว่าครับ
ไป
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแนทค่ะแนทค่ะ
ชื่ออะไรนะ อ้าววันนี้มีคำถามจะมาถาม
ค่ะ
จะถามว่าแตกในกับแตกปากเราจะเลือกแบบไหน
ก็น่าจะต้องเลือกแตกปากแล้วแหละ
แตกปากเฮ้ย
ข้าปักแล้วมันไม่ข้าวเหรอ
ก็ค่อยวัวทิ้งไง
ปกติบ้วนทิ้งหรือเปล่า
เคยกลืนไหมเคยกลืนไหม ไม่เคย
โอ้ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
มันคาวจริงๆ
จะว่าเคย
โอ้ไม่เคย
กลืนบ่อยกลืนบ่อย เมื่อคืนเพิ่งกลืนมาเอางี้ผู้ผู้ชายเคยบังคับให้กลืนหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเลย
อืม
แล้วเราชอบให้เขาแตกปากมากกว่าแตกในเพราะอะไร
ถ้าแตกในก็ ท้องสิคะ
เออเออเออเอาว่าตัดเรื่องท้องไป
คือถ้าตัดเรื่องท้องเนี่ยก็อาจจะต้องชอบแตกในแหละถ้างั้นเนี่ยอ่า feeling มันดีกว่า มันก็คือสุดไง
แตกนอกอุ่นใจแตกในอุ่นจัง
อ้าวคุณอ่ะคุณแตกนอกหรือแตกในบ่อยกัน
ไม่รู้ค่ะไม่เคยยัง virgin อยู่เลยค่ะ
อันนี้ผม
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ชื่อเอค่ะ
เอาโอเควันนี้มีคำถามจะมาถาม
คำถามจะมาถามวันนี้นะคะ จะถามว่าระหว่างแตกปากกับแตกในจะเลือกอะไร เออ
โอ้ เลือกแตกปากค่ะ
แตกปากแล้วไม่กลัวแบบคาวหรอแบบคาวปาก
เพราะว่า
มันน่าจะแบบว้าวอ่ะ
เคยกลืนปะเคยกลืนปะ
มันว้าวคือแบบผู้ชายน่าจะแบบมีความสุขอ่ะเออ
แสดงว่าบ่อย บ่อยไหมอ่ะบ่อยไหม
ทำอย่างนี้กูว่าบ่อย
ไม่บ่อยไม่บ่อยไม่บ่อย
บ่อยไหมอ่ะ
ไม่บ่อยไม่บ่อย
เวลามีเซ็กทุกครั้งต้องต้องอมทุกครั้งไหม
มันก็ต้องป่ะเออ
อ๋อ แล้วสมมติว่าวันที่ไม่มีเซ็กอ่ะนึกอยากกินไอติมมีไหมมีป่ะ
ขอชิมหน่อยขอ
อ๋อ
เออ
ชิมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรอก็ได้
เออหิว ได้ไหมได้ไหม
ได้ก็บ่อยๆอยู่
เคยเจอแบบคาวๆมาแบบคาวมาเลยอ่ะ
ไม่นะ
แตกในกับแตกปากมัน feeling ต่างกันยังไง
ถ้าแตกในป่ะว่าเราไม่พร้อมอ่ะ
เออ
จบไปเลย
ขึ้นมาไม่ได้
จบเลยใช่งั้นแตกปากดีกว่าผู้ชายมีความสุขด้วย
ยังไงก็ไม่ท้อง
แล้วถ้าสมมติตัดตัดตัดเรื่องท้องไป
มันก็คงอุ่นๆนะเออ
ใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้าค่ะดาด้า
ได้
โอ้โห
โอ้ย
ชื่อดาเหมือนกันด้วย
เหมือนกันเลย
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าคนชื่อดาสวยทุกคน
อันนี้ เมื่อกี้เห็นมองนมแฟนผมอันนี้ของจริงหรือเปล่า
ของจริงค่ะ
เออ
แม่ให้มา
แม่ให้มาคิดว่าเราของจริงดีกว่าของปลอมไง
อ่ะก็ถึงเหนือเส
นนชมกันหน่อยนนชมกันดูกัน
ดูเลยฉันมาเป็น
วันนี้มีคำถามจะมาถาม
ค่ะ
จะถามว่าถ้าสมมติว่าให้เลือกนะระหว่างแตกปาก กับแตกในเราจะเลือกอะไร
เออ แตกในแตกในเธอแตกในก็ได้เพราะว่ามันสุดอ่ะผู้ชายก็ต้องสุดปะ
แตกใน อ่า
แตกในอุ่นจังเออ
เวลาเวลาผู้ชายแตกในเราจะรู้สึกอุ่นจริงไหม
ใช่อุ่นจริงอุ่นปะ
คือน้ำมันอุ่น
อุ่นปะ
มันจะเออไหลเข้าไปอุ่น
เออเอาปะ
แล้วถ้าแตกปากมันไม่ดีเหรอ
ๆมันคาวไหม
บางบางบางคนก็คาวอ่ะแต่บางคนก็ถ้าน้ำเข้าปากก็กลืนเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเออ บางคนก็ขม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 ไป
อันนี้กินเหล้าเยอะเนี่ย
แล้วเคยเจอแบบหวานเลยไหมหวาน
ไม่เคยอ่ะมีแต่แบบไม่ขมอ่ะแบบ
เนี่ยไหม
ขาวขาวไม่ขาวมากแต่ว่าก็ขาว
เขาบอกว่าเวลาแตกในนอกจากมันอุ่นๆเนี่ยมันจะ feeling มันจะดีกว่ายังไง
มันเหมือนแบบสุดๆดีอ่ะแบบเรา
เออมันอบอุ่นกว่าไหมอบอุ่นเออ
ส่วนใหญ่เรากินหรือเราบ้วนทิ้ง
กินเลยค่ะ
กินเลย
กลืนเลย
ส่วนใหญ่กินหรือบ้วนทิ้ง
ใจมันสู้ใจมันบ้วนทิ้งค่ะไม่ไหวไม่สู้จริง
ไม่ไหวอ่ะ
สวัสดีครับ
อะไรคะ
ตา
ชื่อต้าต้า
ว้าว ชื่อชื่อนาตาชา
นาตาชาเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าใคร
นาตาชาเอ๊ะ
ไม่คนไทย
คนไทย
คำถามของเรานะคะไม่อยู่ว่าระหว่างแตกปากกับแตกในชอบอะไรมากกว่ากันอ่ะ
เอาจริงๆป้าคือแบบคือผัวไม่พี่ดอก
ว้าย ผัวไม่แตะนะคะผัวไม่
ไอ้เหี้ยผัวอยู่ไหนทำไมไม่เย็บเอา
ผัวหายไปเลยอยู่ด้วย
โอ้ยสมมุติสมมุติก่อนให้เลือกระหว่างแตกปากกับแตกในเลือกอะไร
อ่า
ก็คงแตกปากผมไม่อยากท้อง
แตกปากเพราะไม่อยากท้อง
อ๋อ สมมุติตัดเรื่องท้องไป
ถ้าตัดเลิกท้องไปก็ต้องแตกใน
แตกใน
แตกในทำไมมัน feel แบบโรแมนติกกว่าอบอุ่นกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ใช่ เพราะว่าแตกในคือแบบเขาเลิกเราแล้วไง
แกฉันก็ชอบ สวยไงดอกสวยเข้าใจป่ะ
เอ อ
จริงๆเปล่าเราชักออกไม่ทัน
เอาจริงๆไม่ชอบแตกในเว้ยคือว่ามันเลอะเทอะอะ
สรุปมึงเอายังไงมึงเอายังไงเอามึงเอายังไง
มันไหลมาท้องแล้ว ตอนนี้เมาเมาแล้วแบบ
มึงงงไหมไอ้เหี้ย
ถ้าแบบ
ว่า
ให้เลือกได้คือแบบไม่ชอบอะเขาว่ามันเลอะเทอะอะ
เห็นแต่งตัวแนวๆอย่างเงี้ยเวลามีเซ็กเรามีแนวเว้ย
ไม่มีคือทาเบสิกมาก
ถ้าเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมีมั้ย
ไม่ทาผัวก่อนผัวกูหรือเปล่าก่อน
ไอสัตว์หัวไม่
เอาให้มันก่อนตอนนี้
เออมันไม่กูไงเข้าใจไหม
เออ
โอ้โห
อ่า
แค่เริ่มก็ท่าเซ็กซี่ขนาดนี้แล้ว
เออบอกเลยตัวแม่
อะไรใครแม่
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับชื่ออะไรโอ้โห มาโก้มาขนาดนี้อ่าชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อปอนค่ะชื่อปอนค่ะ เรียกปอนไม่ถนัดเรียกทีหลังก็ได้นะคะ
ชื่อ อ่าโอเควันนี้มีคำถามจะมาถามอยากถามว่าสมมุติว่าน้องปอน
ได้ค่ะ ค่ะ
อ่า
จะต้องเจอการแตก ผู้ชายต้องแตกใส่น้องปอนอ่ะ
โบ๊ะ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 
ให้เลือกระหว่างแตกในกับแตกปาก น้องปอนจะเลือกอะไร
คาปาร์คหรือว่าคาเฮะ
เอ่อขอเป็นแตกในแล้วกันค่ะ เพราะว่า
เออ
เราไม่สามารถเลือกรสชาติน้ำได้จริงๆ บอกเลยว่าอะไรที่มันไม่อร่อย เราไม่กิน เพราะว่าการกินน้ำก็เหมือนการกินโอมากาเสะอะค่ะ เราตามใจเชฟไม่ได้ตามใจเรา
เออ อ๋อ โอ้โหคำคมคำคมอ่ะแล้วโอมากาเสะที่เคยกินมาเนี่ยมันรสชาติยังไงมั่ง
รสชาติเร็วมากค่ะ ไม่รู้ว่าเขากินเนี่ยอยากจะบอกว่ากินสับปะรดกันบ้างก็ได้ เออ
กูไม่รู้ว่าแดกปลาดิบแบบเน่าหรือเปล่าแล้วเวลาเราแตกในมันจะมีความรู้สึกไหมว่าน้ำมันเข้าไปเลย
กูคนนึงแหละไม่รู้สึกใครรู้สึกเราไม่รู้จริงๆคือจะบอกว่าอะเวลาคุณใส่ดัดน้ำคุณแม่งพุ่งแรงเหมือนก๊อกเบอร์แปดปะ
เอามา แล้วผมยิ่งว่ายิ่งกว่าเฮียท่อประปา
โอ้โหเออมันก็แค่แบบ
มันก็แค่แบบว่า
เออ
บางทีกูยืนยืนชักว่าวเนี่ยมันยังปิดโดนกันนิ้วตีนเลยนะ
ใช่อะไรประมาณนั้นคือจะบอกว่ามันเป็นความเชื่อที่ผิดนะ
ปล่อยบ่อยก็น้ำน้อยอะไรอย่างงี้
เออใช่ใช้บ่อยใช้งานบ่อยลูกน้อยเบอร์
สั้น
เพื่อนบอกมา เพื่อนเล่าให้ฟัง
อ่ะ แล้วเวลาแตกปากเรากลืนทุกรอบไหม
บอกเลยว่าอมไปคายตลอดค่ะ
ว้าย
ใช่
คือเราจะบอกว่าคุณผู้ชายคะรสชาติที่คุณไม่สามารถรับรู้ได้อะเราอยากให้คุณรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าคุณบังคับเราเกินคนละครึ่งไหมล่ะ ถ้าคุณใจเราก็ใจแค่
ไอ้เหี้ย
อ่า
นั้นเอง